โอ้ยเหนื่อย สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ หอบ อืม งานเยอะนะพวกเราอ่ะ งานเยอะจริงๆ หอบหอบ ถอนหญ้า เอาหญ้ามาหมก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 ใส่ไว้เนี่ย เนี่ยวันนั้นเราถอนเห็นป่ะ เห็นร่องรอยการถอนหญ้าไหม แล้วเรามาเจอ รังแตน หรือผึ้งเนี่ย ไม่แน่ใจ ต่อยเอาที่น่อง บวมเลย เนี่ยยังเหลืออีกตั้งเยอะนะกว่าเราจะแบบ คืองานบ้านเยอะอะพวกเรานะพวกเรางานเยอะจริงๆนะ เห็นแต่ละคนนะทำงานนะภารกิจเพียบเลย <laughs> ภารกิจแต่ละคนนะ เยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ เอาอีโต้มา สับสับ นั่งสับไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตัด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เป็นปุ๋ยชั้นดี เนี่ยแล้วเอาก็มาหมก ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยนะ เนี่ยมาหมกหมกหมกไว้เป็นปุ๋ยหมัก อยากให้ย่อยสลายเร็วๆก็นี่เลย นี่น้ำหมัก อันนี้ก็จะมีพวก น้ำหมัก เศษอาหาร เนี่ยแบบนี้เลยสาดใส่แบบนี้เลยนะ เนี่ยเขาจะย่อยเร็วมากรู้ป่ะ เนี่ย เพราะมันมีจุลินทรีย์ช่วยย่อยอยู่ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ย่อยสลายแล้วเนี่ย สาดๆแบบเนี้ยใส่ไปเลย เนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันละนิดวันละหน่อย เท่าแล้วเหนื่อย เหนื่อยจริงๆอืม เอาสาวน้อยไหนตัดสาวน้อยมาชิมหน่อยเด้เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูนะ ตัดตัดไปหน่อยนะ อันนี้นานแล้วเนี่ยสาวน้อยเนี่ยใครสนใจอ้อยดำไปที่ช่องน้อยทำสวน นะจ๊ะทุกคน ไปหาติดต่อถามหาซื้อต้นไม้ต้นพืชต่างๆนานาได้เลย เอาแล้วนะตัดแล้วนะ อืม หุย หุยดูดูท่าดิดูดิ เนี่ย หุยอยากชิม อันนี้แตะๆหน่อยได้เปล่าแต่มีดมันสกปรกอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะชิมแล้วเราจะมาบอก นะ ไม่อยากจะคุย ตัดได้ละนี่เอาไปต่อเขาจะแทงอันนี้เขาไม่ได้แทงหน่อแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวให้คุณหน่อยอยู่ <laughs> อืมเป็นอะไรเนี่ยมองนิดเดี๋ยวไม่เป็นไร นี่เนียมหูเสือคุณหน่อย เดี๋ยวเราเก็บ เด็ดก่อนเอาไปใส่หมกหมกได้ ทำน้ำหมัก ไล่แมลงได้นะเนี่ยเนียมหูเสือเนี่ยหรือจะใส่นี่ก็ได้อ่ะหมกไป นี่ใครสนใจพืชผักต่างๆไปที่ช่อง บ้านไร่วังพยอมกันนะจ๊ะทุกคน นะ ไปถามหาอยากได้ต้นไม้ต้นพืชอะไรลองทักทายดูได้ ถ้าคุณหน่อยมีเดี๋ยวเขาบอกเองอะ ซื้อกับพวกเรานะอย่าลืม ซื้อกับพวกเราซื้อกับพวกเราไม่โกง <laughs> นี่ อันนี้เขาไม่แตกหน่อไม่แตกอะไรแล้วนะ เราก็มั่นใจว่า เดี๋ยว ขอหักแป๊บนึงนะอันนี้อันนี้ใช้หักนะเดี๋ยวเราจะใช้หัก หักหัก อุ้ยนี่หัก เดี๋ยวเราเอาลิ้นแตะแป๊บหนึ่ง เฮ้ยหวาน <laughs> เฮ้ยหวานเห็นไหม อืม อืม ชิมแล้วหวานนะหวานเคใช้ได้เลย นี่ท่อนอย่างนี้นะสามารถเอาไปฝังนะเขาก็จะแตกตาแตกหน่อได้นะ เอาฝังตรงไหนดีตรงนี้ดีป่ะ เนี่ยเอาดินมากบๆแล้ววางเลยนะ ตัดบางส่วนไปกินนะ มันชิมอีกหน่อยดิ <laughs> อืมอืม อืม ใช้ได้ หวาน นี่ อันเนี้ย เสร็จแล้วก็ปลูกไม่ยากใครสนใจ ไปติดต่อช่องน้อยทำสวนนะจ๊ะทุกคน โหยหอบ อืม หลายๆอย่างไปซื้อช่อง พวกเรานี่แหละดีที่สุด นะจ๊ะ หวานหวานใช้ได้เลยสาวน้อย ใครอยากฟังเพลงเพราะๆไปที่ อ้อยหวานชันนิ่มนะจ๊ะ วิสวัสดีสวัสดีน้องมีนาชาแนล ฮิ ฮิ แล้วจะโตโตดีนะจ๊ะเดี๋ยวก่อน อืม ตอนนั้นเราแยกคือดูเฉยๆนะ แต่เดี๋ยวเราก็จะเอาย้ายละ ว่าจะย้ายหลายครั้งแล้วเนี่ย เออ นี่ น้องมีนาให้มาแตกหนอ น้องมีนาอยากได้อะไรบอกพี่นะจ๊ะ พี่จะส่งไปให้ ต้องบอกนะว่าอยากได้อะไร เพราะไม่รู้ไม่อยากส่งอะไรที่แบบว่า คือเฮ้ยนี่ไง เห็นผลแล้วนี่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 ของคุณหน่อย อันนี้อันนี้ติดนี่ ติดแล้วก็แตกด้วย เออ ยอดยอด ยอดเอ่อบอระเพ็ดของคุณหน่อย เออที่ปักชำที่ตัดตัดยอดมาปักชำ ติดด้วย ติดแน่นอนแหละแบบเนี้ย เพราะตอนนั้นนี่เขาแตก เขาแตกมาด้วยแหละ ชัวร์แล้ว ตัดยอดปักชำได้นะจ๊ะบอระเพ็ดคุณหน่อยเนี่ย เฮ้ยดีใจดีใจ อย่างนี้ก็สบายละ แต่เดี๋ยวตัดท่อนๆของคุณหน่อยไม้นี่ดีกว่ามาปักชำเพราะว่าคุณหน่อย เอ่อกิ่งเขาเริ่มแก่แล้ว บรเพชรเริ่มแก่แล้วนะ เดี๋ยวยังไม่เอายังไม่พาไปชมหรอกกักไว้ก่อน ตัดนู่นตัดนี่ไปทีละนิดทีละหน่อยกันนะจ๊ะ เอองานเยอะนะพวกเรานะทำกันไป ทำกันไปเรื่อยๆ เพราะว่า ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป อดทนกัน อดทน ทำทำไปเรื่อยๆขยัน มุ่งมั่นจัดสรรเวลา นะจ๊ะ เออ <laughs> เห็นหลายคนแล้วงานเยอะจริง พี่สาวเรา ไม่ว่าง ทำเอง เราทำเองได้ เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะเก็บเก็บแล้วก็ เอาไปไว้ ในหมักไว้ในวงล้อยางเห็นป่ะเนี่ยว่าจะปลูก เดี๋ยวก่อนปลูกอ้อย ปลูกเผือก ปลูกเผือกด้วย หอบแหกๆ <laughs> ฟินช่วยแม่หน่อยฟินโอ้ปุ๊บฟินมาช่วยแม่หน่อยแจ๊ หอบ พวกเรามันถ้าเกิดใครไม่มีแบบทีมงานนะไม่มีใครช่วยนะเราก็จะแบบเหนื่อย นี่ยอมรับว่า อย่างที่บอกเราทำคนเดียวไง ทั้งบ้านทำคนเดียว เออ ทำกับข้าวทำงานบ้านซักผ้ารีดผ้าถูบ้านอาบน้ำหมา ทำสวนทำช่อง YouTube เพราะฉะนั้นเวลาเราจะ ซื้อของหรือ อะไรก็แล้วแต่ อาเฮียจะเป็นคนไปซื้อ ส่วนเราเฝ้าแม่ครับเฝ้าแม่ อยู่กับแม่ กลัวเวลาไฟดงไฟดับมาใช่ไหม เดี๋ยวแม่ไม่มีใครช่วยดู นู่นนี่นี่นั่นให้ เลยต้องอยู่ ถ้า ต้องอยู่คนหนึ่งอ่ะอยู่บ้านคนหนึ่งอ่ะ สมมุติเรามีธุระ ไปปาร์ตี้สังสรรค์อาเฮียต้องอยู่เป็นเพื่อนแม่แบบเนี้ย อืมต้องต้องมีคนอยู่เป็นเพื่อนแม่คนหนึ่ง ส่วนเรื่องไปเที่ยวต่างจังหวัดเหรอไม่ต้อง คือ คือเราไปมาหมดละ เราไปมาเยอะละ สมัยสาวๆเนี่ยตอนนี้ เราก็ไม่อยากไปไหนแล้วล่ะ คืออีกอย่างหนึ่งเฒ่าแล้วด้วย จะเดินทางไปไหนคือนั่งรถไกลๆแล้วมันไม่ไหวแล้วไง เข้าใจใช่ไหม คือมันไม่เหมือนสมัยสาวๆที่แบบนั่งรถไกลๆไปเที่ยวต่างจังหวัดนู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้นั่งรถไกลๆก็เมื่อยแล้ว บอกจะพาบางคนบอกพาแม่ไปด้วยเลยพาแม่ไปแม่แล้วนั่งแค่ไปโรงพยาบาลแม่ยังบ่นปวดหลังเลยเพราะเพราะแม่มีปัญหาเรื่องกระดูกหลังทรุดใช่ไหม อืม คือจะพาแม่ไปก็พาแม่ไปทรมานนี่ <laughs> เหมือนพาแม่ไปทรมานใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้น เราก็อยู่บ้านทำงานบ้าน ทำสวน ทำอย่างเงี้ยอยู่ไปจนกว่าจะหมดอายุไข นี่ เดี๋ยวเราค่อยค่อยๆไปทำตรงนู้นทีละหน่อยทีละหน่อยทำทีละนิดทีละหน่อย เห็นป่ะอยากให้ย่อยสลายเร็วๆ ก็ต้องใช้น้ำหมักนี่ นี่คุณต้นคุณต้น แหนแดงคุณต้นนี่ไม่ได้เอาปุ๋ยมาใส่นะเนี่ย ไม่ได้เอาปุ๋ยมาใส่นะ ไหนลองเอาน้ำหมักมาใส่สิ เออเอาน้ำหมักมาใส่หน่อยดิ มีน้ำหมักเศษอาหาร ฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ใส่เข้าไป เออ เนี่ย จะมีน้ำหมักอะไรก็ได้เอามาใส่ได้หมด ฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ น้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมักเอ่อ เอ่อน้ำหมักอะไร น้ำหมัก สารพัดน้ำหมักที่เราทำอ่ะน้ำหมักปลาก็ได้ใส่ไป ได้หมด เนี่ยแล้วก็มารดราดนู่นนี่นี่นั่น เคี้ยวดีจัง เก็บไปกินแล้วอันนี้ของน้องหนวดมัมรีข่าวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะ ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรีเขาตาเที่ยงนครพนมเนี่ยมาซื้อช่องน้องหนวด มอนมะเดื่อฝรั่ง บอนสีไม้ด่าง พวกเนี้ย มาติดต่อหาซื้อที่ช่องน้องหนวดได้ พวกเราอ่ะมาซื้อกับพวกเรามาซื้อกับพวกเรา <laughs> ไม่โกงไม่โกง เริ่มเริ่มสูงขึ้นเลยไหม เก็บ เอาไปกินผัดคะน้าเม็กซิโกเสร็จเรียบร้อย สูงขึ้นเลยอะ เราให้ดูแค่นี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เสร็จอะนะ ค่อยๆทำไปอะนะ เออ เดี๋ยวเราจะต้อง เอาไปชิม เดี๋ยวทำคลิปสั้นดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราทำคลิปสั้นก่อน อ้อย ทำคลิปสั้นก่อนนะ เอ่อถ้าใครแบบเหนื่อยๆไม่มีเวลานะแบบเหนื่อยๆอ่ะทำ short video ก็ได้คอมเมนต์จะน้อยเข้าใจใช่ป่ะ คือคอมเมนต์จะน้อยอ่ะ short video อ่ะวิดีโอสั้นอ่ะคลิปสั้นอ่ะหรือถ้าใคร งานยุ่งงานเยอะมีธุระ เจ็บป่วยไม่สบาย ให้ทำวิดีโอสั้นเอาไว้ แล้วก็ปล่อยคลิปเลย นะจ๊ะ ปล่อยคลิปไปเลย ปล่อยทุกวันทุกวันทุกวัน คอมเมนต์น้อย เพราะฉะนั้นถ้า ไม่มีเวลา ติดธุระ ให้ทำวิดีโอสั้นไว้แล้วก็ปล่อยคลิป ให้ช่องเรามีการเคลื่อนไหว ตอนนั้นเราเจ็บตา เราไม่ได้ปล่อยเลย เรียนรู้กันไปดีกว่าพวกเรา เดี๋ยวเราจะทำ short video แล้วนะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ให้ความรู้นะช่องเล็กช่องใหญ่นี่ให้หมดเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำ วิดีโอสั้นแล้วนะ ไปละเหนื่อย <laughs> แค่นี้นะ